เจ็ด ปัญหาที่ควรแก้ด้วยการสักคิ้วค่ะ เชื่อว่าสาวๆหลายๆท่านเนี่ยกำลังเจอปัญหาจนทำให้เรานึกถึงการสักคิ้วเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ เพราะว่าการที่จะมีคิ้วเนี่ยเลี่ยงไม่ได้เลยกับคำที่ว่าคิ้วคือมงกุฎของใบหน้า ปัญหาทั้งเจ็ดข้อที่อาจารย์วิวจะยกมาให้ฟังเนี่ยมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ ข้อแรกค่ะ ปัญหาหางคิ้วตกหางคิ้วสั้น อันนี้อาจจะทำให้สาวๆหลายๆท่านเสียความมั่นใจไปเลยล่ะค่ะ หรือการเขียนคิ้วในระหว่างวันเนี่ยอาจจะหายไปจนทำให้เราไม่มั่นใจเกิดขึ้นค่ะ การแต่งหน้าก็จะยากขึ้นด้วย ข้อที่สองค่ะ ปัญหาในเรื่องของขนคิ้วน้อย ขนคิ้วบาง หรือไม่มีขนคิ้วเลยค่ะ อันนี้ก็ทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยค่อนข้างลำบากเหมือนกันเลยนะคะ เพราะว่าพอเราไม่มีแนวขนคิ้วให้เห็นเนี่ยอาจจะทำให้เราเขียนคิ้วยากเลยทีเดียวละค่ะ ข้อที่สามค่ะ ปัญหาของคิ้วไม่เท่ากัน อาจจะเกิดจากสูงต่ำไม่เท่ากัน สั้นยาวไม่เท่ากัน เกิดจากตัวโครงหน้าของเราสรีระของเราค่ะ อาจจะเกิดจากกระบอกตา กล้ามเนื้อตา หรือกระบอกคิ้วโหนกคิ้วต่างๆค่ะ อาจจะทำให้คิ้วเราเนี่ยสูงต่ำไม่เท่ากัน อันนี้ก็เป็นปัญหาในการเขียนคิ้ว การใช้ชีวิตประจำวัน การแต่งหน้าก็ใช้เวลามากขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ปัญหาการแว็กขนคิ้ว ถอนขนคิ้วจนขนคิ้วบริเวณนั้นเนี่ยไม่ขึ้นแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วผิวหนังบริเวณที่เราแว็กไปถอนไปค่ะ มันจะเกิดความมันความวาว เวลาที่เราเขียนคิ้วไปแล้วระหว่างวันก็จะอยู่ติดไม่ทนเลยค่ะ ก็จะทำให้หลุดลอกระหว่างวัน ความมั่นใจเราก็จะลดลงไปเยอะเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ก็คือปัญหาของคิ้วที่มีแผลเป็นค่ะ ไม่ว่าจะเกิดจากการที่อุบัติเหตุหรือการศัลยกรรมบริเวณคิ้วค่ะ การเก็บชั้นตาเก็บ เอ่อ ซ่อนไปไว้ที่คิ้วอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ สามารถแก้ได้ด้วยการสักคิ้วเพื่อที่จะใช้ตัวสีที่เราสักไปอะค่ะ กลบบริเวณรอยแผลเป็นตรงนั้นได้ค่ะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ เคยสักมาแล้ว เคยลบมาแล้วค่ะ ปัญหานี้ก็อาจจะทำให้เราเสียความมั่นใจนะคะ แล้วก็อาจจะรู้สึกกังวลว่าเราจะสามารถสักคิ้วใหม่ได้ไหมนะคะ เพราะว่าพอเคยผ่านการลบ เคยผ่านการสักมาแล้วเนี่ย บริเวณผิวเราอะค่ะ เคยถูกทำลายชั้นผิว ก็จะกังวลว่าสักแล้วจะติดไหม สักแล้วจะธรรมชาติไหม อันนี้ก็จะเป็นปัญหาหลักๆที่สาวๆกังวลเหมือนกันค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่เจ็ดเนาะ ปัญหาที่เจอหลักๆคือปัญหาคิ้วผู้สูงวัยหรือผู้สูงอายุนะคะ ว่าสามารถสักคิ้วได้ไหม เพราะว่าบริเวณกล้ามเนื้อตา กล้ามเนื้อคิ้วบริเวณนั้นนะคะ อาจจะเกิดความหย่อนคล้อยจนทำให้ เอ่อ มีความไม่เท่ากันขึ้นนะคะ อาจจะทำให้เขียนยาก อันนี้รวมไปถึงเวลาที่เรามีสายตาที่ไม่ปกติเหมือนเดิมค่ะ ก็อาจจะทำให้เราเขียนได้ยากขึ้นบางท่าน เอ่อ บ่นว่าจะต้องใส่แว่นตาเขียนคิ้วค่ะ ก็เกิดปัญหาตรงนี้ได้เหมือนกัน โอเคค่ะ ปัญหาที่อาจารย์วิวยกตัวอย่างมาทั้งหมด เจ็ด ข้อเนี่ยสามารถแก้เบื้องต้นได้ด้วยการสักคิ้วนั่นเองนะคะ การสักคิ้วช่วยอะไรก็คือช่วยให้เราเนี่ยลดปัญหาในเรื่องของระยะเวลาในการแต่งหน้าค่ะ ช่วยให้เราเขียนคิ้วได้ง่ายขึ้น หรือบางท่านอาจจะไม่ต้องเขียนคิ้วเลยหลังจากที่สักคิ้วไปค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ การสักคิ้วเนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีความสมบูรณ์ในเรื่องของคิ้วมากขึ้น มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการที่จะออกไปใช้ชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของปัญหาต่างๆค่ะ หากใครมีปัญหาที่อาจารย์วิวเอ่ยมานี้หรือว่านอกเหนือจากนี้ค่ะ สามารถที่จะทัก inbox ค่ะ เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอาจารย์วิวมีปัญหาที่จะต้องช่วยแก้ไขค่ะ เดี๋ยวจะได้ช่วยปรึกษาให้คำแนะนำกันได้เนาะ ส่วนในเรื่องของคลิปวิดีโอนี้นะคะ อาจารย์วิวจะฝากไว้เท่านี้นะคะ หากใครมีปัญหาสงสัยต่างๆค่ะ สามารถทักมาสอบถามทิ้งไว้ที่ inbox ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์วิวจะทำเป็นคลิปสั้นๆมาตอบ จะได้เข้าใจกันง่ายๆนะคะ หรือหากใครที่สนใจในเรื่องของงานสักต่างๆค่ะ หรือมีปัญหาในเรื่องอื่นๆค่ะ สามารถย้อนกลับมาดูคลิปวิดีโออาจารย์วิวได้นะคะ อาจารย์วิวจะมีลิงก์วิดีโอในเรื่องของการให้ความรู้เรื่องงานสักต่างๆค่ะ ทยอยลงเข้ามาเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ